แรงบันดาลใจอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ใครประสบความสำเร็จได้ มันเหมือนเชื้อเพลิง เหมือนเราขับรถแล้วเราไปเติมน้ำมันเราเหยียบคันเร่งปั๊บมันก็จะไปได้เร็ว มันก็จะฮึกเหิม เราเจออุปสรรค เจอดินเจอหินข้างทาง ถ้าเราเหยียบคันเร่งเพิ่มเข้าไปเราได้แรงบันดาลใจเพิ่มมาอีกโอเค เราก็จะไปต่อได้เหมือนเครื่องยนต์เรามีแรงเยอะ แต่ในขณะเดียวกันอะความสำเร็จมันไม่ได้อาศัยแค่พลังงานในการขับเคลื่อนอย่างเดียวถูกไหมคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกับแรงบันดาลใจเลยนะคะ คือความรู้ ความรู้เนี่ยมันจะเหมือนพวงมาลัยเหมือนคนขับ เหมือนที่เราไปกำหนดทิศทางแล้วก็ให้ direction เราจะไปไหน เราจะไปซ้ายไปขวา เราก็ต้องรู้ทิศทาง เราก็ต้องมีแผนที่ เราก็ต้องมีความรู้ด้วยเนาะ ถ้าเราไม่มีความรู้เหมือนจับหนูไปวางไว้ในกรงจั่นแล้วก็ให้แรงบันดาลใจมัน มันก็จะตั้งหน้าตั้งตาวิ่งใหญ่เลยเนาะ โอ้ย ให้แรงบันดาลใจมันอีกก็วิ่งอีกนะคะถามว่าสุดท้ายแล้วมันไปไหนมันก็มันก็ไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าเกิดเราให้ความรู้มันเพิ่มขึ้นนิดนึง เอาเจ้าหนูออกมาไว้ข้างนอกนะ ใส่แรงบันดาลใจเข้าไป มันวิ่งแน่นอนมันจะไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราก็เอามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ให้แรงบันดาลใจอีก อย่างเงี้ยมันถึงจะไปได้ถูกทิศถูกทาง แล้วก็ได้เป้าหมายในแบบที่มันอยากได้นะคะ หรือถ้าเป็นกรณีของเรา เราก็จะได้ผลลัพธ์ได้เป้าหมายในแบบที่เราอยากได้ค่ะ